สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สุขคนพี่น้องนี่ก็อยู่ยกระเป๋าโอาริซาแนวไว้แล้วพี่น้องกเปาโอริซาแนวนะนะการมื่อนี้เดียวเป่าโอริส,รสีพาไปเยี่ยมยามเบิงสาวกล้วยบ้านดงมะแววพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นเห็นว่าคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ว่าเพิ่นดุมันสาวกล้วยดุมันเดี๋ยวทีพาไปเยี่ยมยามเมิงว่าชีวิตเพิ่นตอนนี้เพิ่น ดีเพิ่มซ้ำได้แล้วกับเพิ่นเห็ดอย่างแน่เนาะพี่น้องก็ไปเยี่ยมพยายามบางเพื่อนที่ชื่อพี่น้องเลยกับบ่มีอย่างลายดอกเบาอริก็ได้เบาอริเห็ดจำเบาอริเห็ดได้นี่แหละเห็ดไม่ว่าเห็ดคลิปก็ได้ถ้าท่านใดเขามินมาก็ต้องขออนุญาตฝาบ่มีบ่งซอยแล้วก็กัเบาอริยังตอบคำเดิมว่าเบาอริเห็ดจำเบาอริเห็ดได้แทนจ้าเวลาเบาอริไปถ่ายเบาอร์รี่ก็ขออนุญาตทุกคนนั่นแหละ อนุญาตกันเพิ่นว่าไว้ท้ายปลอ่หรือปลอดท้ายนะฮะต้องกอนุญาตเถื่ออะไรไปน้อแต่โอเคไปนองเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งกันเลยว่าชีวิตชีวาเราสิเป็นอะไรที่ดีขึ้นชําไรเนาะไปเนอะโอเคไปนองเ้ยตอนนี้กับเบาหลี่กมาม้าเดือนชาวกล้วยก็หลายคนเพิ่นว่าอยากเห็นชาวกล้วยแล้วก็อยากเห็นความพัฒนาของเราเพราะว่าเราเป็นคนดูมั่นเบาอรี่มาคนดูมั่นแบบนี่ เฮือนเราเห็ดทั่วแอมยังดีเือนเรามีห้องน้ำของในครบสูตรทำครบถือว่าใหญ่จำเพื่นเบ่าลี่พู้หลักงามชำกันพุละของเพื่อนอย่างงามกว่าเนี่ยเราจะกลับมาหาเพื่อนพี่เนาเยี่ยมยามเพื่อนบดเวยบดเลเคยมาจักเถอดแต่ว่ากลายไปแกมาเห็นอยู่ว่าเฮือนไพ่ก็เลยมามานี้ก็เลยเห็นพี่นนอะนี่น่าจะเป็นพักเราปู่เป็นแปลงไปนี่เนาะน้ามันบดท่วมเด้นี่เนาะ น้ำท่วมเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยนี่นี่จะเป็นเพื่อนสาวอ้ยกับบอได้เห็นไัยมาอัปเดตง่ายดอกขมือนี่กันเลยเบาลลี่กันเลยมาอัปเดตชีวิตลาชุดของเรานี่บอลลี่ก็ได้ขออนุญ,ญาตแล้วแล้วก่อนถ่ายนี่จะเป็นหดเข่าแล้วโอ้หดเข่าแล้วพี่น้อง ยังหนึ่งแบบอยู่หน้าอยู่เพื่อเราปูกระเบื้องแรงดีกระเบื้องก็สีเดียวเลยกับเพื่อนเบาะลีนี่ไงอันนี้เพื่อนกับโอ้ปูกันใดตัวนี้เบาลีปูห้องน้ำตัวนี้เออโอ้สร้างปูกระเบื้องนี่เน,นาะเพื่อนลงยาแนวนี่เห็ดเทศแ้ <c oughs> หรือว่าลงเองบ่อีหลานน้อยอ้าวน้าบ่อขนี่สวัสดีเจ้าก่อนสวัสดีโอ้เกล็ดยังนี่ไอ้่ใส่ปุ่นในหมักทูอ่ะโอ้ใส่ปุ่นมักทูอ่ะเป็นจะได้ชีวิตชุ่มมือนี่ กะดีขึ้นแลายไอ้จากเมื่อก่อนว่ามียังกะยดีดีขึ้นแน่แล้วเออพักปลูกขายบ่นี่ิไปกินแน่ขายแน่โอ้กันหลายอลไรกะขายเนาะตรงนี้มันช่วงหน้าฝนปลูกได้แน่ว่าได้แน่มันเปื่อยอืมมันจกเปือ่อยอพักก่อนยังเปื่อยพักบวกกับยังเปื่อยเลยแม่ผันเห็ดคู่ไปนั่นถ่ายั่างแค่เคยเอาไปขายอยู่บ่ เคยแต่ปลูกมักถั่วขายปลูกในหัวหนิป้ะโยคือวันนี้มันเริ่มมีเครื่องปลูกในอื่นเต็มเลยเลยปลูกได้บัวร้ายเลยโอ้จะมีลูกจกคนแลณเลยคุณหนึ่งคุที่ชอบในท้องเนี่ยแล้วถือผ้าอีกคนก็จะโอ้เรากำลังถือผ้าพี่น้องเลยโอ้เเดือนโอเจ็ดเดือนกายจีหองเลยเนาะมีบดตรโอ้ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้เบิด์ตบอลของนางยังงจ้ะเอดินนะผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แล้วก็ เพื่อนกับซื้อเซลซื้อยังซอยเน่แล้วก็แม่เหดให้โอ้แม่ปูน้องติดตามพาอะละปูให้กำเนิดแล้วเพิ่นเหดให้โอ้เพิ่นเพิ่นเจอแล้วเพิ่นลหรอเหดให้เนาะเพิ่นอยู่ไส่เพิ่นอยู่สวีเดนอยู่ต่างประเทศแม่โบให้กำเนิดไดไโดยเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วแหละโอ้ทีแรกนะยังบ่ฮู้ยังบ่เห็นแล้วเหรอเพระว่เพิ่นมาถ่ายทำแล้วล่ะเพิ่นเห็นแล้วโดยละติดต่อหากันนะแบบ ต่างลงคลิปติดตามหาแม่เนี่ยนะเปิดแล้มาสอยเนี่ยโชคดีขนาดเลยเนาะโดยกเกือบเป็นเดือนหมดและวสองเดือนหมดแล้วชิลิโฟก่ะโอ้เพิ่นเพิ่นที่มาสยามอยู่วะจังกับโบนี่จายเพิ่นกับแบบบ้านเมืองกับทางเพิ่นกันยังยากนะโอ้ประเทศเพิ่นยังวุ่นวายกับอันนั้นเนาะกับพญาติโลคาโดยมันใกล้บ่อนสงครามแม่แบบเพราะอะไรกันเพิ่นช่วงนี้เพิ่นใช้เงินหลายนะ เห็ดเพือนเห็นน้องแน่เห็ดเพือนให้เพิ่นแน่หันนะจากเพิ่นกับเห็ดเพือนเพิ่นเองก็ง่ายเพิ่นกับบ่ได้ร่ำได้รวยพอมีอยู่มีกินเชียรเนาะแม่เป็นพนักงานรับจ้างทำยใหงานกินให้งานคือกัรนี้เนี่ยจุมมือนี่พากันเห็ดเวียงอยังหรือว่าไปดำนารับจ้างบ่ดำนาแน่ปลูกพักแน่มือไปมือบ่ดำนากระมือจ้างกระไปมือไปจ้างกรอยู่มวันเท่าไหร่เพิ่นจ้างวันห้าสิบอยู่แค่หกสิบเดี๋ยนี้ฮะเกะกันขึ้นหกสิบแปลว่าเพิ่นเกะกันขึ้นเรื่อยๆเนาะ หกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่บางบอนมันมีน้ำนะยังคนยังบ่แลร่อปะทางนี้ยังเร่ก็ผู้เร่ผู้บ่ผู้โบเร่กับอะไรโอ้แสดงว่าดำดำลังทล้วบ้านค่อยบ้านค่อยบ่มีเล้วคนท่ากระต๊ะ s w ง n g s w บุญออกพรรษานี่นะบุญข่าววันชาเนาะแม่นี่บุญข่าววันชาโอ้คนท่ากระต๊ะก็พอได้เห็ดเนาะโดย มื่อวานนี่กระตุกมื่อวานนี่มือนี่เรายัางบ่เห็นบานม,นมือตุกมือบ่ร์เบอเจ้ากระดูอี่หรีเนาะตามที่เพิ่นว่าเลยอยู่ไปนี่เลยหาบ่ปลูกบ่พังผัดบ่มีบ่มีกินซื้อกุย่างก,กาับบัวไว้เพราะไงให้หน้าตะก้ากับบได้มีเนาะเจ้าเนาะกับอาศัยขาโลกไช่องกินอาศัยความดูมันนี่ละหาเงรับจ้างซื้อข่าวกิน แน่เพิ่นช่าให้แน่เดือนละพันเดือนละไรกะก็ได้ใช่ใจเ,นะเออเดือนละพันบาทะบะหนยเพิ่นกะ็บอกมีเนาะแบบลูกเพิ่นก็มีนะร้านแน่เพิ่นก็ได้โอ้แบบว<ป>่าเพื่อนคลอดเจ้าแล้วเพื่อนไป,ปบะแม่ได้แบบว่าเพื่อนมาฝากน้ำยานะเพื่อนก็แบบว่มีพอมีเมนะพอม่เสียแต่เพิ่นยังน้อยๆคู้เพิ่นก็ได้ว่าง่ายแต่สมัยมันยากเนาะโดยเพิ่นก็อยู่น้ำป่าน้ำลุงแลววันนี้ บรรได้ลูกแล้วเผลกรรมมาฝากน้ำพ<ม>่อนะฮจนฝากน้ำยาได้บัดนี้ไปไทยแล้วเหม็นได้แยก่กันหนะฮะเลยกลับมาเอามาได้พอเราคนไทยดิโอ้เราเป็นคนไทยบ่โดยคนไทยชุดยอดหลายพอ่อแม่แต่แท้โดยมันแคไดผลอย่างจื่อเนาะมันก็ซื่อนี่แหละเออแบบว่าชื่อน้ำสกกุลเนาะ ชื่อน้าตะกุลชื้อพอเจ้าแบบนี้นะเนาะเป็นกระจื้อสุดยอดเลยโอ้โ้กระตู๊กเก่ากันยังบนได้มากเนาะนอกกานยังอาศัยขึ้นไปอยู่อยู่ขึิ่นไปเห็ดดูเห็ดกินนอนโอ้ขึ้นไปใช้อยู่มันเป็นเพื่อนแบบหาโดยแห้งตัวเองโดยบ่อยมากโอ้กับอีหย่างมันก็ไว้เก็บของเก็บอย่างก็ได้เนาะใจประโยชน์หลายอย่าง ข้าวกระซี่หามาได้เทือยละแผ่นช่างกระซีกันกโอ้แต่กี้หาเอาเทือยละแผ่นหรได้เงินแล้วชื่อ,อเทือยละแผ่นไว้หร<ะ>แต่เก่าพรมีแผ่นได้หากะแป้นนี้คอซื้อน้ำยายาพนน้นองเคยปลูกอยู่แต่ก่อนนั่นเด้อล้วของน้อกมีแต่ช่างกระซีกับผักกระตดัดซ <laughs> ื้อเอาท่าเจ้าเป็นคนบ้านนี่เลยบ่บ่คอยอยู่ดงเห็นบ้านไอโอ้ยู่แต่แท้หัดอยู่ดงเห็นแล้วก็ผัวดใจดิไอ้น้อง บ้นชมพูโอ e no? like uh ้แสดงว่าแบบว่าผ้าก sí, uh ันมาแต่ไก่นะเนาะโดยต่างคนต่างห้าเงินแล้วพอกันมาอยู่นึงเดียวนะมาตัดอ้อยอยู่พี่ละกันหนาเป็นเป็นคนวันชมพงแต่เป็นคือเขาอ่ะบอดี้เนีละกันห่ายมาอยู่พี่เลยตความโบราณเนาะโบราณเป็นหนังามีแน่ว่าเนาะมาตัดอ้อยตัดยังละกันบอดี้หนามาอยู่กับเขปุ๊บตูบอยู่ดินเพิ่น ทำอิดน่ะเนาะดูก็ไปหาเผาชวนอ้อยไปอยู่น้ำชวนอ้อยขอเก่าแล้วลหละออกมาตุบๆอยู่พี่แหละมีผูเพิ่นมาพ่อแหละพอได้ช่วยเนาะดูเบาลำเพิ่นเบาหอดกระดูกกระเดี่ยวเราแต่เรายังติดต่อเบาเตียงให้เออไอ้ลำเพิ่นตะกี้พี่น้องเอ้ยถือว่านั้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้วก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วก็ต้องขออนุญาตเพิ่นน้ำดก ใ้เพิิ ui, ิ่น้ไดดดตตตตโาเพราะว่าเพิ่นไปเผาอ้อยอยู okay. ht, um. ่เจ้าไปเจอแล้วอยู day. ่สวนอ้อยบ่ไอ้ลำเพิ่นเอบบเพิ่นมันเพิ่นมาอยู่นี่แต่น้องยังบัทันมาอยู่เพิ่นมาอยู่ก่อนแล้วหล่ะเจ้ามาอยู่แล่ะพอเพิ่นติดต่อให้เนาะเพิ่นขึ้นเฮือนเลยพอเนี่ยึ้นไปผูกแขนหันหน้าเลยได้แอนได้ลมกันแล้วเพิ่นก็ฮะให้เพิ่นติดตามให้โอ้ก็พอได้กัมีความโชคดีหรือว่ามีบุญวาสนาต่อกันแหละ บัดมืออันน้องไปแก่เอาพากะตาดกับชังกะซีมาแต่บันชมพงกับหลดไปตามเอาถ่ายรลดไทยเขากะพี่น้องบ่อล้าเพิ่นอีกอยู่บานโพนสว่างเด้กัเดไดี๋ยวพ่อคนอีกเทือนึงตอนนั้นอืก็เลยติดต่อเปินเลยเนาะคนกระทูหาบ่อเตียงให้เลยเป็นมือบ่อเตียงไปช่อยเรือยังแถวบันโพนสว่างเนยโถพี่น้องเลย เราชีวิตแล้วเพื่อที่ได้พบพ่อทีมงานฉายบุญกับพ่ได้ง่ายบาะลี่ก็มาอัปเดตให้เบิ่งว่าชีวิตดีขึ้นบุค่อยมีเห็นบุคอยเห็นคลิปเจ้าเล้วนะคุณมือเพื่อนบุคอยมาเนาะเพราะว่าเห็นเห็นชีวิตดีขึ้นเลยโดยเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนเพิ่นก็มาอยู่โดนๆเพิ่นมาเธอหนึ่งแปลว่าเพิ่นมาจบเนาะโดยเพิ่นก็เห็นแบบนี้พออยู่พอกินแล้วเพิ่นกับุหัวที่มาถ่ายเองนะมีแต่มาถ่ายอัปเดตนี้ พี่น้องได้เบิงบ้งว่าบางเชื่อเพื่อนช่วยมาแล้วเพื่อนอยากเบิ้งว่าวิธีชีวิตพัฒนาไปทั้งด้านใดนะบางคนก็ขออนุญาตกับบางคนกับด้านลบบางคนกับด้านบวกน <Okay. S 1> ะแล้วแต่ตั้งแต่ซอยมากกมีอยู่มีกินขืนร้ายจากที่ว่าเป็ดไก่ตัวหนึ่งก็เริ่มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เป็ดน้ำไก่<ม>อยู่น้ำเรื่อง,งปลูกของทางปลูกพักปลูกหญ้าแล้วมีคล้ายกับคล้ายแบ่งกันกินน้ำ คนแถวนี้กับว่าง่ายกับเพื่อนกับบัวคอยมี่แล้วเพื่อนกับเป็นคนมาแต่ไก่ขึ้นกันเนาะคนดโอ,โอ้ดีแล้วปลูกผักปลูกยังกับแบ่งกันกินส่วนมากกับบัวคอยได้ขายดอกพักค่ะมีแต่ว่าเวลาเขาไปรับจ้างเลยซื้ออันใดที่เขาบ่วมีแบบพักหย่าแล้วเขาบริซื้อเขาซื้อแต่เป็ดแต่ไก่แต่สินแต่ใครเขาอยากกินมะพริกเป็นงนัวมกพริกบริชื่อแต่ว่าเป้ยงนัวต้องได้ชื่อเลยล่ะเขาเห็ดบัเป็น ในที่เขาเห็ดโบเป็นท่นแหละว่าลากๆกับเข่าต้องได้ซื้อเข้าเข้าวกับแพงเน่นอนเปาหนึ่งสี่แสนหกล้วโอ้สี่แสนหกไปแลยวสอบนึงสุดยอดเลีเกือบไอพันหนึ่งเลยลายใส่พันบาทเลยอืลายใส่พันบาทโลนเนาะโอเคขอบใจเด้อได้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำรอบๆโอ้ยต้นต้นนี่ต้นส้มได้นี่เนาะ โอ้แบบใส่ลายเท่าไรก็พอดีอยู่哈โอ้พักเจ้าใช้พุ่นอยู่บอ้ออันนี้มันเลื้อโตมันนะโอ้จะเด็ดไปแล้วแต่ว่าลูกมันเนาะอืมเหรอเป็นลูกเป็นหลานมันต้นชมพอดีไม่ใช่แกงเฮ็ดเคยใส่แกงเฮ็ดอยู่เผื่อจิออกเลยนะถูกกบของดิสจะเอาได้เมา่อวานในมื่วานบ่อสอันนี้ในลายบ่อสอันนี้แล้วว่านไปใส่แกงเฮ็ดนี่บ่ ประมาณเฮาบ่มีก็มาขามเด้เฮาบ่มีสบมีแซวเฮาก็ปลูกอันนี้ใส่ใส่แกงเห็ดแกงปลาต้มยังก็แล้วแต่เฮาก็เอาอันนี้ใส่อื้แต่ว่าใส่หลายมันก็บ่กสมข่อยลองแล้วโอ้ผักตุ้นี่มักทั่วลองปลูกมักทั่วเบิ่งบ่เดี๋ยวกมันเป็นน้องปลูกมทั่วส่วนตะเกี่ยอันนี้ปลูกมาตลอดนะมะทั่วแต่ว่าเราดูนี่ก็จทียากแน่้ยแล้วมันจะเปื่อยเนาะ นี่มันทากระปุกได้ซีฮามือตัวนี้มันยังทันได้ออกแต่พ่นตกแล้วมันมันนานออกเพลิดมะเขือพี่น้องเลยต้นกล้วยซื้อกล้วยกันปลูกกล้วยปลูกทุกอย่างโอเคเพื่อนชานกันใหญ่แชมเพื่อนข่อยพุเตนนี่้ยนี่พี่น้องมะเขือเขือแล้ว ก็พอได้เนาะโอ้ยนางน้อยผู้หญิงบอกลูกเจ้าะเต๋อไก่เห็นยังนางน้อยหึมบึ้งโอ้เป็ดไก่แล้วพี่น้อเนาะฝนไปอยากเข้ากองปะเห็นยังผู้ใดฮะนนะเอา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 เงินใหนมาชื่อดม เร็วเร็วไอเอาเงินหายไปชื่อนมนี่นะอติได้หลายก้อนในนี่นะทูอ๋อดีปกติต้องทูอ๋อเดี๋ยวถูไปถูไปันคอยเอาเมื่อขึ้นด้เงินนะฉันบอไว้ันบอผมเงินให้เนี่เออยาาจะเปญ่านคนเนาะยาคนอะรก็ไม่เป็นญานเออเิานคนพี่น้องเลย แต่ก็บ้เื่อเตียงมานสีอดปีตายบราเพิ่นเพิ่นเริ่มหูจักความหูจักหูจักความจ้างเพิ่นเดยวลงกระเบืลงจ่าแนวหเนาะเพิ่นติดแหละลงเลยเากับเปนเพินเหได้เขากับูา่งเนเหได้ก็เนะได้รอชนี่ แต่ว่าเพิ่นยงจาเนี้ยเพิ่นบลอนามัยบมัดใดจิจื้อเพื่อนเพื่อนเนาะเพื่อนมาไอ้ขี้ฝุ่นปิ้วว่าใช่เออกับว่าได้มันก็ร้อนไปเองเนาะจย่าแนวถูถูแล้วมันก็ลุบไปนําะขักแล้วกระเบื้องกระเบื้องเคลื่อนข่อยกระสีนี่แหละเป็นลายนี่แหละคันใดกันโอ้บ่มื่นเลยนี่ฝนตกใช่กับโบมื่นกับ กระเบื้องนี่แพงแัแก๊สนึ่งเท่าไรละอย<ล>อช,อชรเรอวนี้เลยอยาบาทแก๊ตหนึ่งเหรอบอสออยหลแต่บางหา้านบางหาา้อาอยเจ็ชกัมีมมมโอพอนเดียวนี่หละไทยนีคอยชื่อจะคอยไปชื่อห้างไกหนึ่งเกาชิมหาบาทา <laughs> แก๊สนึงอยชื่อใช้ห้องน้ำแอกนี้ โมออันเดียวอันเดียวนี่แหละแต่ว่ามันเล้วแต่ห้านเนาะแล้วแต่เขาิายแพงแต่ละห้านมันคือการ้านคือห้าอันก็่านมีห้านหานหนึ่งห้านใหญ่ๆค่ะมีโถน้ำโถยังในเชโน่กับลอยลอยเกาชิบห่าอ้แต่อันนี้ลอยเาิมหาห้านอยู่บนท้ายอันยักษ์มันเข่ามันได้อยู่ขางในบ่บ่ยู่แคมทางบนทางคลบะเขาาน ตลาดเชโนนั่นมันจะมีหลฟันเาหลโอ้ทางแบง่งแถวทางแบ่งทางโอ้โอเคโอเคโอเคพี่น้องเลยนี่แหละชีวิตสาวห้วยกับลูกกับเต้าแล้วกับดีนชวนไพ่แทนตัวน,น,นี้โอ้ชวนเพิ่นตั้งห่างเนาะโอ้พี่น้องเลยชวนเพิ่นตั้งหักตัวนี้สุดยอดเดี๋ยนี้นี่โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็นา่านะจบซัมนีแหละจังได้กัน Phải có lại có thể tạm cái cầu đỡ phải nong đỡ bình nhiều lần chạy hay bỏ lì cái cầu ngân hành năng nòi mình dạn ok phải nong sờ bài đi